หัวใจโดนเนาะไปทางใดนี่เนาะ
เอา
ผู้สาว
เอ ผ่าน สายันมาหา คิดฮอดหลายเด้เป็นคิดฮอดหลายอีหล่าคิดฮอดอีหล่าหลายน้องก็น้องลืมซื้อล่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว กูอยาก
นัดเราบ่ไป
น้องนัดแล้วว่าไปเห็นบ่ มื้อนี้ตั้งใจมาหยังพาพยันมาหยัง
พาพยัน
มาหาผู้ใด
มันนัด
เออหาน้องนัด
อย่างนัด
อันนั้นน้องหยังล่ะ ฮะ
น้องวันค่ะ
น้องวัน
ว่ามันน้องหวาน
ฟังว่าชัดวันน้องหวาน
น้องหวานกำลัง
เอา
ว่าบุญหัวใจ
ไอ้ผู้ยักเจ้าไปบอก พยันไปเอาคิดฮอดเขากะเว้าแม่บอกนะไป ไปย่างไปพูดไปบอกไหมจังน้อยแล้วย่างไหม
ไปเลย
ไปเลย
เอามาที่
หัวใจมัน
อีหล่า ให้เรียกเอาเด้ มาที่นี่ให้เรียกเอา
เลือกไปล่ะ
หนึ่งหญิงสองชายนะครับตอนนี้
เองเลือกพี่คนนี้ใช่ไหม เอ้ย
เอา
ตอนมาตอนนั้นนะกลัว
เออ
จังไรก็เป็นบ้า
เออจังนั้นเป็นบ้าวแล้วเป็นบ้าวแล้วเดี๋ยวนี้
อย่างน้อยก็มาร้อง
มีผู้สาวแล้วจ้า
น้องนัด ไปที่ให้ถามกับคาได้ล่ะเด้อ เสียวพอหรือเสียวลูกเอาเรียกได้คนเดียวได้แค่นั้นเด้
เด็กมาได้แล้วเราทั้งสองเนาะ
หล่อทั้งสอง
เดี๋ยวทั้งสอง
เออเอาทั้งสอง
เฮ้ย
นี่ บอกเลยเว่าคำขาดรถคุณอยากเว้าเลยเรียกเอาว่าสิ
แม่งอยู่
เออเรียกเอา
ให้โอกาสแล้ว
อ่ะบอกเขาเลย
มีสองคนเด้
เอาเลือกเอาบอกถามเขา ระวังอ้ายครับ สายันเอาไปบอกเลย บอกละ บอกเลยให้มันขาดเลย
แม่ง
เออเรียกเอา
เรียกเอาเจ้า
เลือกเอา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 
ว่าปานเขาเป็นปลาซิวแต่ที่เรียกเอาไว้นี่
เอากะสิกูอยากเพิ่นกะสิสุมหัวใจอยู่นะ อุ้ยหัวเราะหัวเราะนะเนี่ย
นี่คือกันแล้วบ่
เอออีลาบ้านที่ไสก็อยู่เวียงจันทน์
แม่น
เวียงจันทน์พี่น้องครับนี่คือสาวเวียงจันทน์สาว นครหลวงมันบ่
แม่น
นี่ล่ะคนงาม ผู้ใดก็คิดฮอด คิดฮอดทางพี่ก็คิดฮอดด้วยกันคิดฮอดกอดบ่ได้ทางพี่เพิ่นว่า คิดฮอดก็อยากมาหามันไกลกัน อันไหนก็เจ้ โอ้บ่ครับบ่ซื้อมาฝากซื้อมาฝากครับเจ้ครับเจ้าของร้าน อีหลาเสียเอาอัน <laughs> อีหลาเสียเอาอัน <laughs> เอาขาดองหลายมาแล้วนะสิผูกแขนนั่นล่ะ เฮงไปไฟมา ลูกไปไฟเดินไปเอาไฟมา
ครับ
ค่าดองสแกนได้บ่
<laughs> ขาดองสแกนเลยวะ เป็นอย่างที่เป็นคนหลายใจแบบนั้นเขาก็ต้องเลือกผู้หนึ่งตัวอีหล่าคนว่าสิคือคน
รอถึงสอง
รอทั้งสองคนนั้นก็ดีคนนี้ก็รัก ยากเหลือที่จะหัก ตัดใจเลือกใครสักคน ครับ
โอ้ยเนาะ
แวะพาคู่ยักษ์เพิ่นมาหาผู้สาวซื่อพี่น้องเว้าใส่
อืม
พยันสิล่ะธรรมดาบักนี่ล่ะเป็นคนมัก
Yeah.
มันบ่ยอมรับความจริงดอก
ไม่แต่ลองมันว่าบ่มักเบิ่งดูกูสิเอาทันทีโลดแล้ว
<laughs> เอา มึงมักบ่ยักษ์ มักบ่เอา
กูเอาผู้นี่ก็ได้ซั่นน่ะ
เอาผู้นี้ก็ได้
ได้จ้า
สิส่งให้เลยบ่มี
เอาผู้สิถ่ายรูปไปถ่ายไปลูกไป
เพราะว่าอัน
ให้หูจนฟ้อนหูคน
นี่ล่ะ
นะ
อันนั้นนะถ่ายจนฟ้อนมัน
พี่น้องครับพากันมาติดต่องานนะครับติดต่องานอยู่ร้านอาหารห้วยอ้อนะครับ
มาคอนเสิร์ต
ห้วยอ้อคาราโอเกะนะครับจะมาโชว์ตัวอยู่นี่ จะมาโชว์ตัวอยู่นี่ เร็วๆนี้นะครับก็เลยมาแวะมานะครับมายามเจนก มายามเจนกเพื่อจะมาทำการแสดงนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสิบอกมือดอกว่ามือไหนนะครับ แต่ทีเนี้ยพอจะแวะมาเพิ่นคู่อยากเพิ่นมาเที่ยแรกเพิ่นมามักสาวนี่ซะไอ้สาวเวียงจันทน์นี่ซะ มักแล้วก็พวนพอพามาบัดที่นี่
อืม
เมื่อใดเจ้าสิไปเรียนไปร้องเพิ่นว่า
ยาก
ก็เขาว่าท่านได้จ้างมาสู่
ให้เพิ่นจ้างทุกคนเลยเนาะ
ให้เพิ่นจ้างก่อนมึงได้มาแทนอะไรเนี่ยเอ
ไปต่อเด้อ
นี่เขาเอาเงินมาจำเพิ่นไว้เลย
เมือง
มาจำก่อนไป